น้องแดงละอีกจังเดียวนี่ โทรมา กันก็น้ำแดงเด้อ
โดย
โมงหาโมง
มาลัดกันเด้ออยู่บนจงเฮือนี่ครับอยากเห็นนะยายมาเด่นโดดบุญจงเฮือนี่น้องแดงเนาะ
แรงโทรมาบอกแล้วนั่นแน่
โดย
มาโดดบุญจงเฮือสวรรค์นี่ ออกพรรษานี่
บัดนี้ได้แล้วแม่นบอกมาหายายได้บ่มาหาก่อนเดือนพฤศจิกา
<laughs> ยังบ่ได้มีอีหยังอยู่วัดเบอร์บ่ได้มี
เอามันเฮ็ดยากอยู่ติ
ยากแหละ เขาบ่เกี่ยวข้าวแล้ว
ยังเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังแล้วพุ่นน่ะยายใกล้สิเกี่ยวข้าวได้
ก็สิเกี่ยวข้าวแล้ว
เอายายส่งไปให้อาเจ้าเกี่ยวก็ได้ได้หลายเจ้ามาพี่ ส่งเงินไปให้อาเจ้าจ้างเกี่ยว
<laughs>
อ้าวอย่าเกี่ยวข้าว
เอาเจ้าเกี่ยวเขาติเจ้าก็อยากอยู่ซื่อๆบอก
บ่อย่าเกี่ยวข้าว
กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุกูสุคนเนาะเบิดสุหมองสุบอน ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงด้วยจะเป็นพี่น้องลาวพี่น้องไทยอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมคลิปในช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไชใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ย อีกคือเก่าคือเดิม มื้อนี้ก็มาหาทางน้องแดงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่ได้รับปากทางยายเพิ่น โทรหาบ่าวเวียงตั้งแต่มื้อบ่าวเวียงเข้ามาแล้วก็กลับเมื่อ ว่าติดต่อน้องแดงบ่ได้มันเป็นแนวใดบ่เวียงคือยากแท้การติดต่อเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นแล้วแต่ว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าแน่เพิ่นก็เล่นโทรศัพท์บ่เก่งแน่ มื้อนี้บ่เวียงรับปากเพิ่น แล้วก็ มาหาน้องแดงอีก คือว่านะพี่น้องเนาะ บัดนี้ บ่เวียงก็สิให้เพิ่นติดต่อกันแหละ ว่าระยะทางมันไกลแน่บ่เวียงเดินไปเดินมาก็ เวียกงานเฮาก็หลายแน่เนาะพี่น้องเนาะก็เลยมีแต่ว่าให้เพิ่นติดต่อกันเองแล้วก็ จังใดก็ถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเดี๋ยวสิให้เพิ่นคุยกันกับน้องแดงเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ จบคลิปนี้ เพิ่นคุยกันแล้วเฮาก็อาจจะเดินทางกลับแล้วมีแต่ว่าให้เพิ่นติดต่อกันเองบัดนี้คุยกันเองเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้อง สบายดีเด้อน้องแดงเด้อ
สบายดีเด้
โดย
อ
กลับมาหาน้องแดงอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพอดีทาง ยายอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นเพิ่นติดต่อกับน้องแดงยาก นายบ่เวียงมาอีกเหมือนเนาะมาพอให้เพิ่น นั่นพี่น้องเอ้ย พอให้เพิ่นติดต่อกันแบบว่า ง่ายน้องแดงก็ เล่นโทรศัพท์ก็บ่ค่อยเก่งแน่ลางเทื่อไผอันโทรมาหาก็บ่ค่อยจักเนาะ
โดย
บ่ค่อยจักพี่น้องเอ้ยไปโทรมาหาก็ ไปจื้อ ว่าง่ายๆซะหลงๆลืมๆ เนาะ พากันเฮ็ดหยังจะแต่ละมื้อน้องแดง
อันแต่ละมื้อมันก็ เอากะล้างถ้วยล้างบ่วงเอางัวเข้าแรงเข้าคอก
งัวไปเลี้ยงอยู่ไสงัว
บ่ได้ไปเลี้ยงแบบผูกแบบสิตามประสาทอันนั้นแหละ
อ๋อผูกน้ำเดินน้ำมันนี่แหละ
แม่น
บ่ได้คอยไปเลี้ยงที่ใดเนาะ
โดย
มันบ่มีโคกเนาะ
แม่น
ชื่อวันโคกก็ชื่อหางบ่มีโคกเนาะ
ได้
<laughs> ชื่อวันโคกแรงก็ชื่อหางบ่มีโคกพี่น้องเอ้ย มาจอยเพิ่นมายังซุมื้อนี้
เพิ่นมาลิ้น
โอ้เพิ่นมาเล่นน้ำ
โดย
มาเยี่ยมมายามเบิ่ง โดย ยายเรา โทรมาหลายมื้อแล้วโทรมาตั้งแต่อันมื้อว่าเวียงมาพุ่นแหละ ว่าเวียงมาเอาเฟซให้น้องแดงน้องแดง รับเพิ่นเป็นเพื่อนบอกเพิ่นโทรมาเด้อ หาน้องแดงน้องแดงบ่รับน้องแดงเป็นหยังเด้เพิ่นว่าเพิ่นเป็นห่วง
โดย
เพิ่นได้ให้กลับเข้ามาใหม่อีกเพราะว่าให้สื่อสารกันได้ ถึงเทื่ออยากโอ้อยากลมนำกันใหม่ มีหยังก็โทรเด่นนำเพิ่น เว้าบ่ได้แล้วลางเทื่อว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้มันบ่ได้ มันบ่แล้วบ่หยังก็ลางเทื่ออาจสิมีหลายคนสมทบ หรือว่าตื่มกัน
โดย
การเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังนี่มันบ่ได้แม่นว่า สิผู้เดียวเฮ็ดลางเทื่อก็สิแล้วโลดมันก็บ่มีมันก็บ่แน่บ่นอน
แม่น
คำว่ามีผู้ใหญ่กลับมาเฮ็ดเรือนสร้างบ้านสร้างเรือนให้เองนี่ สิกลับเมืออยู่อยู่บ่ แบบแล้วเรียบร้อย
เราก็ยังบ่แน่ใจปานใด
ยังบ่แน่ใจ
โดย ยังให้คำตอบบ่ได้ปานใด
ยังบ่กล้าให้คำตอบเนาะ ฟังเบิ่งเนาะน้องแดงเนาะ
โดย
รอให้มันเป็นความจริงก่อนติ <laughs> บ่กล้าเว้าหยังไปก่อน กล้าเว้าหยังไปก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรใส่อยู่ทางนี้ มองได้ ฮะ
อิหยัง
เป็นอะไรอยู่ทางนี้
อยู่ทางนี้ก็สบายดีอยู่
สบายดีอยู่ติ
แม่น
แม่งเครื่องนำรถไถคือบ่เอาขึ้นไปไว้ทาง
ยังบ่ได้เอาขึ้นไปไว้ มันยังบ่มีหม้องไว้
มันบ่มีมันเมียด
แม่น
เครื่องของมันยังนำพุ่นนั่นเจ้ามือเอาเบิดแล้วบ่
เอาเมือเบิดเลย
มาเบิดเลย
แม่นยังแต่ตู้หั้นแหละ
ตู้หยัง
ตู้ใส่เครื่อง
ตู้ตัวใด
ตู้ใหญ่นะเด้
ตู้ใส่ถ้วยใส่บวงนะ
บ่แบบใช้เครื่องอันนี้แหละ
อ๋อ ตู้อยู่เฮือนนั่น ลุงเจ้าพี่บ่
แม่น
อืม อืมตู้ใส่เครื่อง อืมๆๆว่ายัง บ่ได้เอามาแต่ตู้เนาะ
แม่น
อย่างอื่นเอามาเบิดแล้ว อยู่เฮือนเจ้าเองนั่น บ่ได้มีหยังบ่
บ่เบิดแล้ว
เป็นรูปพ่อรูปหยังเจ้าเอามาเบิดบ่
แม่น
อืม โดยๆ ยังบ่อัน นั้นพี่น้องเอ้ย มี FC หลายๆคนบางคนก็ หลายหลายคนหลายแนวคิดเนาะพี่น้องเนาะว่าบางคนก็อยากให้น้องแดงกลับเมืออยู่พุ่น และอาจสิมีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า สร้างบ้านสร้างเรือนให้น้องแดงอยู่ เพราะว่าเรือนอยู่พุ่นมันไปได้อัน มันได้ย่อเสาย่อหยังขึ้นแล้วมันนี่อุปกรณ์มันหยังก็มีแล้ว น้องแดงเมือก็หรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็ มันอาจสิบ่ได้อัน ซื้อหยังหลายนะพี่น้องเนาะบอกง่ายๆจ้ะประมาณแสนปลาย200,000นี่ก็คือว่าหมออยากแล้ว สมมุติว่าเฮ็ดเรือนนะ สมมุติว่าเราไปเริ่มเฮ็ดอยู่บ่อนใหม่เลยนี่ มันก็สิเบิดหลายประมาณ300,000ปลายหรือว่า400,000เรือนหลังหนึ่ง เงิน3-4แสนบาทมันบ่แม่นของง่ายเนาะน้องแดงเนาะ
โดย
อืม เนี่ยพี่น้อง ใครแน่ได้ล่ะว่าใคร
แม่นก็ไคแหน่อยู่
อืม
ปกติอยู่
ปกติอยู่เนาะ
แม่น
เคยไปจักเทื่อแล้วตลาดตะดีเชนูมายังนี่ข้ามา
บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่ได้ไปใช้เลย อืม เป็นอะไรอัน อาการเจ้าแบบเจ้าเจ็บท้องเจ็บหยังเจ้าตะกิน
กะ มันก็ยังเป็นอยู่หน่อยหนึ่ง
อืม
มันยังบ่ดีคักปานใด
อืมๆบ่ได้กินยาได้บ่
บ่มียากิน
บ่ได้มียากินเลย
โดย
นั่นเนาะ <coughs> ไปจ่อยเรามาเราถ่ายคลิปเจ้าแล้วบ่
เราถ่ายแล้ว
โอ้
3คลิปบ่เราถ่าย
โอ้
<laughs>
เราก็เรียกแท้บ่จอยนี่เนาะ เรามาแต่เช้าพุ่นบ่
ก็บ่ได้เช้าปานใด
อืม มาหาน้องแดงพี่น้องเอ้ย ยายเพิ่นให้บ่เวียงมาแต่วานนี้ แต่เวียงบ่ว่าง จะมา ตาม นั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ได้รับปากเพิ่นแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปให้ว่ะ บ่เวียงก็เลยงูมาทางนี้อีกแล้วก็สิมีเวียกสิไปทางอื่นต่ออยู่พี่น้องว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยอยากมีเวลาปานใดแล่นพุ่นแล่นพี่หนึ่งมาก็มี
โดย
เฮาก็เริ่มสิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนะพี่น้อง
แม่น
ยังก็จักหน่อยนี่ก็น่าสิบ่มีเวลาบางเทื่อนี่ว่า เป็นเดือนพุ่นนั้นจะมาหาน้องแดงเทื่อหนึ่ง
โดย
จนว่าจะลืมพุ่นน่ะน้องแดงเนาะ
โดย
มานี่ก็ คนคือแถวนี้ก็มานำทางก็คือเห็นนั่น เขาอันเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังนะ
แม่นผู้เกี่ยวก็เกี่ยวผู้บัดบอกอะมี
ปั่น ผู้ปั่นผู้หยังก็มีเนาะ
แม่น
ถือว่านั่นเติบพี่น้องเอ้ย แต่อันหน้าตัวชุมเจ้าลำก่อนพุ่นยังบ่ได้เดืองบ่ยังบ่ได้อันนั้นบ่
ยังมันหากำลังเป็นงวงเป็นหยังแล้ว
ซำนี้แหละติ
แม่น
ซำเดียวกันเบิดนะเนาะ
แม่นบางเทื่อกำลังออกก็มี
โอ
ตัวยังบ่ออก้ก็มี
แม่เจ้าเกี่ยวแล้วแหละแม่เจ้า
โดย
แม่โจรเราเกี่ยวแล้ว เกี่ยวแล้ว มื้อเช้านี้เขาไปอยู่ บ่นั่นเพิ่นก็สิ อื่น ก็มันเกี่ยวพร้อมกันหลายคนจำดีก็ เสีย บ่ล้นนะนาเรานะ นาเราก็บ่ได้หลายปานใด
โดย
มาขึ้นเฮือนใหม่แล้วนี่เจ้าสิเมื่ออยู่บ่
ก็เมื่อยอยู่
เมื่ออยู่เนาะ เมื่อนอนอยู่พุ่นบ่
จากข้างแหละ
ทางเบิ่งเนาะ อืม ทางเบิ่งพี่น้องเอ้ยน้องแดงเมื่อขึ้นเฮือนใหม่เราบ่อยากมาเลยนะ <laughs> ช่วงนี้หมู่ก็ไปอยู่ไร่อยู่นาบ่บ่ได้ค่อยมาบ่
แม่นบางเทื่อเขาก็มาเล่นนำอยู่
เออ เขาไปเฮ็ดเวียกเขาในช่วงนี้เนาะ
แม่น ยามมีบุญมีศีลก็ไปอยู่
ยามเวียกเนาะ
แม่น
มื้อใดจะมีตลาดนัดมาหยังอยู่แถวนี้
ก็ มื้อนี้ก็มีอยู่ตอนเช้า
โอ้ วันอาทิตย์น่ะสิมี
แม่นวันอาทิตย์กับวันพฤหัส
อ๋อ วันอาทิตย์กับวันพฤหัส
แม่น
แล้วบัดป้าเจ้าผู้น้องเนาะป้าบอกผู้น้องผู้เอื้อยพ่อจัง
แม่นป้า
เพิ่นมาออกมาเด่นนำอยู่บ่
เพิ่นก็บางมื้อก็มาบางมื้อก็บ่มา
อืม มาเป็นบางมื้อเนาะ
แม่น
เพิ่นเฮ็ดนาบ่เพิ่น
เพิ่นก็เฮ็ดคือกัน
บกได้น้ำนองน้ำนี่เนาะเพิ่นปล่อยปลาบ่น้องตัวใหญ่
โดย บ่ได้ปล่อยอ่ะ
ฮะ
บ่ได้ปล่อยอ่ะ
อ๋อ เจ้าอาบน้ำน้องอันนั้นได้แต่ละมื้อ
แม่นถามเนาะ อืม
อ๋อ น้ำใช้น้ำหยังนั่นแม่น เฮามาน้ำใช้เฮามาเข้ามาน้ำไม่ได้ใช่น้องเด้
เอาในหั้นแหละ
มีก๊อกบ่
แม่นแบบต่อข้อต่อนำเขา ข้อต่อนำป้า
อ๋อต่อมาแต่ในบ้านพุ่น
แม่น
แถวนี้เป็นใช้น้ำประปาได้แถวนี้เนาะ
แม่น
ใช้น้ำประปาได้พี่น้องไอ้แถวนี้นะเพราะว่า มันเป็นดินอันไปจาก น้ำเค็มน้ำหยังนะเพิ่น หมู่บ้านนี่แบบ มันอยากอันนั้นเนี่ยจะเดินเนี่ยว่าง่ายๆซะ
แม่น
ก็มีทางดำทางหยังคือกันกับทางบ้านน้องแดงคืออยู่ทางบ้านพุ่นคือกันนั่นนะแต่ว่า มันเจาะน้ำบาดาลบ่ได้แล้วเขาเฮ็ดน้ำประปาเลยแถวนี้เนาะ
โดย แม่น
ส่วนหลายเพิ่นก็เฮ็ดทางนาแซงนาปีทางนี้เนาะ
โดย
แต่เฮือนอาเจ้านี่บ่ได้เฮ็ดบ่นาแซง
ยังบ่ได้เฮ็ด
บ่มันแต่ปีแต่เก่าเพิ่นเคยเฮ็ดบ่
เฮาก็บ่รู้นำเพิ่นเฮาหาก็มาอยู่
บ่ได้ถามเพิ่นเนาะ
บ่ หาก็มาอยู่เนาะ บ่รู้จักนำแล้ว
ฝันเห็นทางนั้นอยู่บ่ขามานี่ ฝันเห็นเฮือนเห็นหยังอยู่บ่
ก็ บ่ได้ผ่านหยังก็ปกติอยู่ล่ะ
บ่ได้ค่อยฝันหยังเลย
บ่
<laughs> ยันว่าฝัน จากบ้านมาแล้วมันนั่น
ก็บ่ได้ผ่าน
ก็คิดฮอดอยู่เฮามาเฮิงแล้วก็น้องแดงเนาะ
โดย
บ้านเฮาเคยอยู่เคยหยังกันนะ สมมุติว่ากลับเมื่อพุ่นนี่ก็คิดฮอดทางนี้อีก มันดึงไงเด้
แม่น
จักเดือนแล้วมาอยู่พี่นะฮอดบ่2 เดือน
บ่
บ่ฮู้ มาพี่แล้วบ่ได้เข้าโรงเรียนเลย
บ่
อย่าเลย
อยู่แบบซี้เลย
อยู่แบบนี้เลยบ่ได้เข้าโรงเรียนเลย
บ่
อย่าเลยนะโรงเรียนบัดนี้เนาะ
ก็อยากเข้าอยู่
<laughs>
ก็อยากเข้าอยู่หัก ก็อย่าแหละ
เอ้ามันอันนั้นเลยอยู่พี่มันบ่คืออันเฮาอยู่พุ่นเด้ อยู่พี่มันว่า ห้องเจ้าว่าสิบ่กล้าอยู่นำหมู่นะมีแต่เด็กน้อยแล้วคำเจ้าอยู่
แม่น
แต่อยู่พุ่นเจ้าอยู่ห้องใดอยู่พุ่น
ป.3
ห้องป.3เออ
เขาพ่อบ่เป็นพ่อบ่โชว์พ่อบ่อันเราบ่เสียป.4แล้วปี
อื
ป .4 ปีนี้
ม ป.3ก็เรียนบ่ได้จบนะปีกายนี่เนาะ
แม่น
เรียนบ่ได้จบซ้ำห้องป.3ก็ ตรงชื่อนี่ยังเขียนยังอ่านยังบ่ได้เบิดซ้ำบ่
ก็โตได้โตบ่ได้แบบ อันนั้นแหละ
ฮะ
โตได้โตบ่ได้
ตัวได้แน่ตัวบ่ได้แน่
แม่น <laughs>
เออ
ตอนนี้ลืมไปแล้ว
ลืมแล้ว
ลืมแล้วแต่หึงแหละออกแต่หึงก็ลืม
จักอยู่แล้วว่าเลข1เลข2เลข3
รู้จัก
ฮะ
รู้จัก
จักอยู่ ยันว่า <laughs> ยันว่าลืม
บ่ลืมเลข1เลข2กไก่ขไข่ก็ยังบ่ลืม
ชื่อ ยังบ่ลืมเนาะ ชื่อเจ้าของนี่ลืมบ่
ยังบ่ลืม
ชื่ออ้ายได้เขียนเป็นบ่
เขียนบ่เป็น
<laughs> อ่า
มีแต่ชื่อตัวเอง
เป็นแต่ชื่อตัวเอง อืม ชื่อบ้านชื่อหยังนี่เขียนเป็นอยู่บ่
ก็บ่เป็นปานใด
อืม ยันว่านั่น บ้านหยังบ้านเจ้าอยู่นี่
บ้านโคกแรง
ฮะ
บ้านโคกแรง
มันโคกแดง บ้านพุ่นได้ชาวบ้านหยัง
โนนยาง
เออยังเจออยู่ซะอันนี้ <laughs> ได้ว่ามาได้ว่าสิลืม อืม บ่ได้โทรหาแม่เจ้าเลยบ่ค่านั้นค่าได้โทรศัพท์ใหม่นี่เป็นเพื่อนกันอยู่บ่
ก็เป็นเพื่อนกันอยู่
กับนั่นแม่เจ้านะกับโทรศัพท์แม่เจ้า
แม่น แม่น
เออ โทรหากันอยู่เนาะ
แม่นก็โทรหากันอยู่แต่มื้อนะเราโทรหาเพิ่น เพิ่นบ่รับจักเพิ่นเป็นหยังเน็ตเพิ่นเบิดบ่หรือหยัง
อืม
เราก็บ่รู้นำเพิ่น
บางเทื่อก็ถูกช่วงนี้เพิ่นเบิด บางเทื่อก็ ลูกเพิ่นเด่น ตูมอยากเด่นโทรศัพท์
จั่งบ่แล้วจั่งบ่จั่งโทรหาเพิ่นบ่ติด
อืม ลูกเพิ่นเด่นเพิ่นยัง
ติดบ่ติดอยู่แต่เพิ่นบ่รับอิหยังหั้นน่ะ
เด็กน้อยเด่นเนี่ยเขาบ่อยากรับ
จั่งพอแล้วแบบเขาเล่นเกมอิหยังเนาะ
โดย
ก็เลยว่า เราก็ปิดเราก็บ่ได้โทรหาเพิ่นเลย
น้องอ้ายก็ยังบ่ได้เป็นเพื่อนกับเจ้าจำได้นี่ โทรศัพท์นี่คือบ่ได้เห็นเป็นเพื่อนกัน เห็นเป็นแต่ตัวเก่าพุ่นบ่แม่นบ่
แม่น
ตัวเก่าน่ะสิเห็นเอามามันอยู่อ้ายสิเห็นมัน
ตัวเก่า ตัวเก่าน่ะได้เห็นอยู่กับตัวใหม่น่ะบ่เห็น
ตัวเก่า ตัวใหม่น่ะบ่เห็นเนาะ
โดย
มีเพื่อนหลายคนอยู่เด้
มีอยู่
ตรงไหน ฮะ
มีอยู่หลายคนอยู่
เล่นหยังแน่เล่นโทรศัพท์
มื้อนี้ก็เบิ่ง YouTube
TikTok ก็เล่นอยู่บ่
บ่ได้ลิ้น
เล่นบ่เป็นบ่
ลิ้นเป็นหักบ่ได้ลิ้นมัน
เป็นหยังคือบ่เล่น
บ่มีเวลาลิ้น
มีเวลาเล่น
แม่น
แต่กี้คือเห็นอัน
เอาลงบ่
เอาลงอยู่
โดย
แต่โทรศัพท์เก่านะ
แม่นเอาลงคุมื้อโทรศัพท์เก่า
แต่กี้เนาะ
แม่น
อะไรคือบ่เห็นความเคลื่อนไหวหยัง ในตัวใหม่นี้หาก็อันนั้นน่ะบ่ได้ค่อยเด่นเนาะ
แม่นแบบ มันก็บ่อยากจับโทรศัพท์มันก็บ่อยากเก่งปานใดคือตัวนั้น
ยังบ่ค่อยดึงบ่
แม่นตอนนั้น
ไปซื้อให้แต่โดนบ่นี่
ข้าก็ชื่อนี่บ่เราก็ถามบ่บอยพุ่นแหละ
ลืมเลยติ
ลืมแล้วบ่ว่าเราเป็นผู้ชื่อ
เอามาเรื่อยอยู่บ่อยๆเนาะ
โดย
เข้าตู้ชิดน่ะบ่ได้เข้ามาเลยเนาะ
ยังบ่เห็นเพิ่น
มาแต่ช่วงซื้อนาพุ่นบ่
แม่น
โอ้ ข่อยบ่ได้มาเลยตอนซื้อนากวางแต่บ่
ก็บ่กว้างปานใด
บ่กว้างปานใด
โดย
เป็นไร่นาบ่
ก็เป็นไร่นาหั้นแหละ
ซื้อปีหน้าไปลำมาเลย บ่
จักสิตามใส่แหละ ทางนี้ก็นาทางนี้ก็นาทางนั้นก็นา
ซื้อปะไว้เนาะ
แม่น
ยันเงินเบิด คำเฮาอัน เอาเงินไว้กับเบิดถือว่าได้กับเราบ่รู้จักเฮ็ดมัน
แม่นมันเบิดไว
เท่าไรชื่อนะ
เราก็บ่รู้
บ่รู้ <laughs> เจ้าขายได้ เจ้าขายเท่าไหร่จะอยู่พุ่น
จัก จักเด้
บ่จักอีก ขามานี่บ่ได้เมื่อจอบบ่
เมื่อแต่มื้อ
เครื่องน้ำเบือนนั่นลุงเจ้านะ
เอามาแต่มื้อนั้นแหละก็
ยังเหลือแต่ตู้เนาะ
แม่นเมื่อแต่ตู้
เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาอัปเดตทางบ้านทางเรือนของน้องแดง ยายเพิ่นโทรมาแต่ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้บ่เวียงเข้ามาหาเพราะว่าเพิ่นอยากติดต่อ ให้น้องแดงติดต่อกับเพิ่นให้ได้วัน ตอนแดงเนี่ยเจ้าโทรเล่นนำเพิ่นเด้อตอนแดงเด้อ
โดย
กะว่าอันเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาแล้วแหละเฮาอันนั้นแหละโทรเล่นนำเพิ่นเพราะว่าบ่เวียงเองก็ บางเทื่อบางทีเราจะให้มาเรื่อยก็ บางเทื่อบ่เวียงบ่มีเวลานะ
โดย
พอ บ่เวียงว่าสิโทรบอกให้เจ้าอันนั้นก็ยังบ่เป็นเพื่อนกันบัดนี้เป็นเพื่อนคำว่าเราโทรมาคำว่านั้นก็บ่เวียงสิโทรมาหาเจ้าแล้วให้เจ้ารับเพิ่น
โดย
คือว่าแหละเพิ่นก็ เป็นผู้เฒ่าแล้วเนาะเพิ่นก็อายุหลายแล้วเฮาก็
โดย
ต้องเข้าใจเพิ่นนำ นะหนึ่งมาเพิ่นก็เคยช่วยเหลือเฮา
โดย
เพิ่นเคยช่วยเหลือเฮาเรื่อยแน่ ซื้อกระต้มขนมซื้อหั้นซื้อนี่หลายอย่าง ก็ต้องเข้าใจเพิ่นนำ เพิ่นฮักเพิ่นแพงเฮาหั้นแหละส่ำลูกส่ำหลานเพิ่นผู้หนึ่ง เพิ่นฮักเพิ่นแพง แพงส่ำลูกผู้หนึ่งคำเป็นไปได้เพิ่นจะเอาเจ้าลงไปอยู่นำเพิ่นบ่
โดย
สิเลี้ยงอย่างดีเลยเพิ่นน่ะลงไปฝั่งไทยอยากไปอยู่บ่ฝั่งไทย บ่ไทยเป็นอยู่บ่
ก็บ่เป็น
ไปบ่ไปเฮ็ดงานฝั่งไทย
เฮ็ดงานบ่เป็น
ฮะ เอ้าเฮียนเฮ็ดแล้วบ่ไปล้างถ้วย
โอ้ล้างถ้วยเป็นล้างถ้วยนึ่งข้าว
<laughs> อ้าวรับงานเฮ็ดงานล้างถ้วยแน่เนาะเฮ็ดแนวอื่นบ่เป็นบ่
กวาดเรือนกวาดชานเป็น
ทำงานล้างถ้วยเด้อ
เฮ็ดอันอื่นก็บ่เป็นอะไร
กับข้าวนี่เฮ็ดบ่เป็นได้บ่กับข้าว
ก็เป็นอยู่
เล็กๆน้อยๆเนาะ
แม่น
เฮียนเฮ็ดนำได้บ่มันได้ลูกได้ผัวเฮ็ดบ่เป็นเด้ ต้องพัฒนาต้องหัดตัวเอง ตัวเจ้าของขึ้นเด้ โอเคเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็สิได้ขอจบลงไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะทางบ้านทางเรือนของ บ้านโคกแก้งทางเรือนอาของน้องแดงพี่น้องเนาะ เรื่อง มันสิเป็นอะไรก็เบิ่งกันต่อไปตลอดพี่น้องเอ้ยอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งส่วนหลายก็บ่จ่อยเราสิเข้ามาเรื่อยอยู่เนาะ
โดย
ทุกๆคลิปพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ สบายดี
สบายดีเด้อ
โดย อ่ะเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้กับผมมีอย่างไรพี่น้องก็จะได้ขอจบลงไปก่อนพบพ้อในคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ พอดี มาหาน้องแดงพี่น้องเนาะ พอได้ให้เพิ่นคุยกับ ทางคุณยายเพิ่น อยากให้บ่เวียงมาหาแน่ว่าคิดฮอดน้องแดงแฮง มื้อนั้นนะเฮาให้เพิ่นคุยกันหน่อยหนึงแต่บ่เวียงฟ้าว ได้ให้เพิ่นรับเฟซรับไลน์กันน่ะเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นหั้นนะพี่น้องก็เลย ว่าง่ายๆว่า อันนั้นในบ่เวียงก็เลยมาให้เพิ่นอีกเทื่อนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัย FC หลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสุขุทุกคนเนาะหักแพงเบิดสุขุทุกคนว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีเนาะ